มาซ้ำละ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงานอ้วนผอมนะครับ จะมาจัดการรังต่อครับ นี่ครับ รังต่ออยู่นี่ครับ
จับกระไดด้วยอย่ามัวแต่
นี่นะครับ
สุดยอดพอดีเลย
ครับเดี๋ยวรอให้ อาบัง
เฮ้ยอย่าไฟส่องหน้าตาหูหน้ามืดอีก
เดี๋ยวให้อาบังจัดการนะครับเห็นนะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน นี่ครับอาบังได้ จัดการแล้วครับ นี่ครับ เอาขอโชว์ หน่อยครับบัง นู่นครับ
สวยงาม
นะครับ คอยดูตอนรื้อนะครับ
ใหญ่หลังเนี้ย
ทุกคน เดิม
กดแล้ว
ฟังเสียงนะครับทุกคน
กำลังใหญ่มากรังเนี้ยใหญ่ใหญ่
ฟังเสียงเครื่องบินครับทุกคน
ฟังเสียงเครื่องบินกำลังบินเต็มเลย
กดปุ่มเดิม ดูนะครับทุกคนตอนนี้เรารอเวลาให้เขาสลบก่อนเดี๋ยว เราจะทำการรื้อ หรือตัดกิ่งลงมานะครับ อยู่กับ ทีมงานอ้วนผอมนะครับ เป็นกำลังใจไปด้วยกันนะครับ
ตัวมันนี่ว่าเฮ้ยเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สลบเลยนะครับ
เห็นว่าตัวมันเนาะ
ยัง มีเสียงดิ้นอยู่เลย ต้องรออีกสักพักใหญ่ๆ
ตัวเห็นมาตัวมันมาเนี่ย
ให้เขาเงียบก่อน
มันออกมาจากข้างในวะเนี่ย โอ้มัน
ตอนนี้ได้เกิดเหตุการระทึกนะครับ เขาเจาะรูออก ตอนนี้ได้ทำการอุดเรียบร้อยแล้ว ตรงกลางกล้องเลย ครับ